ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันเสาร์ที่ สิบแปด เดือนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง ภาษาแห่งการสรรเสริญและการอธิษฐานวิงวอน เพราะว่าคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้นไม่ได้พูดกับมนุษย์ แต่ทูลต่อพระเจ้า เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจได้ เขาพูดเป็นความล้ำลึกโดยพระวิญญาณ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่สอง พี่น้องคะ จงนึกถึงเรื่องราวในกิจการบทที่สิบของเปโตร ที่กำลังทำพันธกิจในบ้านของโครเนเลียส พระคัมภีร์กล่าวว่า ในขณะที่เปโตรยังพูดอยู่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาบนทุกคนที่กำลังฟังข้อความนั้น และบรรดาผู้เชื่อจากท่ามกลางผู้ที่เข้าสุนัต คนยิว ซึ่งมาพร้อมกับเปโตร ต่างพากันแปลกและประหลาดใจ เพราะว่าของประทานแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ถูกให้และเทอย่างมาก แม้แต่กับคนต่างชาติด้วย เพราะว่าพวกเขาได้ยินพวกเขาพูดภาษาแปลกๆ ที่ไม่รู้จัก และยกย่องและสรรเสริญพระเจ้า กิจการบทที่สิบ ข้อที่ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบหก ฉบับ เอ เอ็ม พี ซี พี่น้องคะ จงสังเกตส่วนหลัง ผู้คนกำลังสรรเสริญ ยกย่องและสรรเสริญ ขณะที่พวกเขาพูดภาษาอื่น เมื่อคุณสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า จากวิญญาณของคุณเช่นนั้น พระสิริของพระองค์ก็จะสำแดงเพื่อคุณ กิจการบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบห้า กล่าวว่า เปาโลและศิลาสอธิษฐานและร้องสรรเสริญพระเจ้า และในขณะที่พวกเขาทำก็มีการอัศจรรย์ในคุก นอกจากนี้ขณะที่คุณกำลังอธิษฐานในภาษาแปลกๆ นอกเหนือจากคำสรรเสริญ หรือการเปิดเผยเชิงเผยพระวจนะแล้ว ภาษาเหล่านั้นบางภาษาก็อาจจะออกมาผ่านทางวิญญาณของคุณ เป็นการอธิษฐานวิงวอน ซึ่งหมายความว่าในช่วงเวลาดังกล่าว คุณกำลังอธิษฐานเพื่อบางคน หรือบางกลุ่มในวิญญาณ อาจเป็นประเทศของคุณ เมืองของคุณ หรือคริสตจักรของคุณ พี่น้องคะ บ่อยครั้งอาจเปลี่ยนจากการพูดภาษาแปลกๆ ไปสู่การถอนหายใจลึก และเสียงครวญคราง และคุณไม่สามารถอธิบายได้ เว้นแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะแปลความหมายให้คุณเข้าใจว่า คำอธิษฐานนั้นเกี่ยวกับอะไร สิ่งเหล่านี้และอื่นๆอีกมากมาย อาจเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานรวมกันนะคะ ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ยกย่องพระบารมีของพระองค์ เพราะว่าพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ที่สมควรได้รับการเคารพสักการะ พระคุณของพระองค์ไม่มีขอบเขต และความเมตตาของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด ความรักของพระองค์นั้นวัดไม่ได้ และความเมตตาของพระองค์ก็เกินกว่าความเข้าใจ ขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับสันติสุขและความก้าวหน้า และความเจริญรุ่งเรืองของพระองค์ ที่ทรงครอบครองในประเทศต่างๆทั่วโลก ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์